หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม จอผักกาดนะครับ จอผักกาดนี่ถือเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือนะครับผม รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ นิดนึงนะครับผม ส้มๆ หน่อยครับผม ซึ่งมันเป็นรสชาติที่ออกมาจากบะขามนะครับผม ขามเปี๊ยะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผม ลุงธิตกินเที่ยว สวัสดีครับ เพื่อนๆ ลองเอาไปทำทานกันได้นะครับผม สูตรนี้นะครับ ผมสวัสดีครับผม อยู่กับผมครับ ลุงธิตกินเที่ยวครับผม วันนี้เฮาจะมาทำเมนูจอผักกาดครับผม ง่ายๆ กันไปเลยครับผม วัตถุดิบของเฮาก็มีผักกาดครับผม นี่ครับ ผักกาด นี่ครับ ผักกาด หอมแดง มะขามเปี๊ยะนะครับผม อันนี้คือกะปิ แล้วก็นี่ถั่วเน่าแผ่นนะครับผม นี่เฮาต้องเอาไปปิ้งไฟก่อนนะครับผม แล้วก็มีหมูนิดหน่อยนะครับผม จะใส่เป็นกระดูกหมูก็ได้นะครับ ผักกาดเฮาก็เด็ด นี่ครับ เอาตี้อ่อนๆ ครับผม ความจริงใจ๊ผักกาดจ้อนน่ะ จะเหมาะขนาดครับ เดี๋ยวไปตั้งน้ำฮ้อนรอเลยครับผม อ๋อ แหมอย่างครับ เกือบลืมไปครับผม จะมีพริกแห้งคั่วนะครับผม แล้วก็หอมเจียวโรยลงไปนะครับผม แล้วก็ถ้าเฮาใส่บะขามไปแล้ว มันบ่ส้มนะครับ เฮาก็สามารถบีบมะนาวลงไปได้นะครับผม เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีการ ขั้นตอนในการทำเลยนะครับผม โอเคครับ ครับผม หลังจากตั้งกระทะน้ำเดือดได้ที่แล้วใส่มะขามเปียกลงไปเลย มะขามเปียกครับ ใส่ลงไปเลยครับ ประมาณนี้ครับผม น่าจะส้มครับผม ออกสักหน่อยเนาะ เฮาบ่ต้องใส่น้ำนักนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักมันจะออกมานะครับ ตามไปด้วยนะครับผม กะปิครับผม ตี้ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านะครับผม น้ำฮ้านะครับ บ่ว่าจะใส่เป๋นฮ้าแห้งเป๋นตั๋วก็ได้นะครับผม ตามลงไปด้วยหอมแดงนะครับ ตามด้วยถั่วเน่าแผ่นนะครับผม ซึ่งเฮาได้ปิ้งมาแล้วนะครับ เฮาย่างไฟเรียบร้อยแล้วครับ หักใส่ลงไปเลย นี่ครับ ใส่ลงไปประมาณกึ่งแผ่นครับผม ถ้าเราไม่มีถั่วเน่าแผ่น เราสามารถใส่เต้าเจี้ยวแทนได้นะครับผม เป็นถั่วเหมือนกันนะครับ ตามด้วยนะครับผม เนื้อหมูที่หั่นไว้แล้วนะครับ นะครับ ง่ายๆ เลยครับเมนูนี้ รอให้หมูสุกแล้วก็น้ำเดือดเต็มที่ รอให้หมูสุกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดลงไปนะครับผม รอสักกำครับผม หลังจากน้ำเดือดได้ตี้แล้วนะครับ ใส่ผักกาดลงไปครับผม เดี๋ยวสักกำมันจะยอบครับผม ประมาณนี้ครับผม อันนี้รอสักกำเดี๋ยวมันจะหยอบหรือว่าเดี๋ยวมันจะหดลงไปเองนะครับผม แล้วผมก็จะหดลงประมาณนี้นะครับ ก็รอเดือดอีกสักแป๊บนึงก็เสร็จพอดีนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม จอผักกาดนะครับ จอผักกาดนี่ถือเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคเหนือนะครับผม รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับผม ส้มๆหน่อยนะครับผม ซึ่งมันเป็นรสชาติที่ออกมาจากบะขามนะครับผม ขามเปี๊ยะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผม ลุงธิตกินเที่ยว สวัสดีครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำทานกันได้นะครับผม สูตรนี้นะครับ